ขึ้นนั่งขึ้นนั่งโลดเล่า
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery และสำหรับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งในเรื่อง Gumball กับ 5 อันดับ ตัวละครที่แปลกที่สุดในครอบครัววัตสัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าตัวไหนเนี่ยจะแปลกที่สุดในอันดับที่ 1 นะครับ อันไหนลองทายๆกันมาดูก่อนก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมไปดูแล้วก็ไป หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับแมวสีฟ้าอย่างกัมบอลซึ่งเป็นตัวละครหลักจากเรื่อง The Amazing World of Gumball กันไปแล้ว และจากองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้เราเนี่ยเห็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นจะมีความประหลาด และเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนที่แทบจะไม่มีเรื่องที่เป็นไปได้ในโลกแห่งความจริงเลย ซึ่งก็สมกับชื่อเรื่องซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า โลกสุดอัศจรรย์ของกัมบอลนั่นเอง และเรื่องวุ่นวายหลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็มาจากสมาชิกตระกูลวัตสัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นแกนหลักและจุดกำเนิดความวุ่นวายของเรื่องเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้เราจึงจัดอันดับความประหลาดของสมาชิกในครอบครัววัตสันกันว่า ใครจะเป็นคนที่ประหลาดที่สุด อันดับที่ 5 แอนนาอิสวัตสัน ในอันดับที่ 5 ก็คือน้องสาวคนเล็กของครอบครัววัตสันอย่างอนาอิส แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นน้องเล็กที่อายุน้อยที่สุด แต่เธอก็เป็นคนที่มีสติที่สุดและรอบคอบ อีกทั้งยังฉลาดที่สุดในครอบครัววัตสันอีกด้วย เช่นในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 2 ชื่อตอนว่า Responsible ซึ่งมีช่วงหนึ่งของตอนที่ภายในบ้านกำลังถูกมวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักเข้ามา แต่ประตูและหน้าต่างกลับเปิดไม่ออกทำให้อนาเอสก็ถูกขังอยู่ด้านใน ในขณะที่กัมบอลกับดาวินก็พยายามช่วยเธอโดยการว่ายน้ำเข้าไปในบ้านผ่านท่อระบายน้ำทันใดนั้นเอง ดาวินก็เอากุญแจบ้านมาได้ แต่มันกลับถูกดูดเข้าไปในปล่องไฟทำให้อนาเอสสังเกตความคิดที่จะออกไปทางนั้น ซึ่งก็สำเร็จเป็นไปอย่างที่เธอคิดไว้ แต่การที่พวกเขาถูกแรงดันน้ำขึ้นมาบนท้องฟ้า และตกลงมาหน้าฟาดพื้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อนาอิสอยากให้เกิด แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เป็นคนที่ช่างสังเกต และเฉลียวฉลาดมากกว่าคนอื่นในครอบครัว แม้จะมีอายุน้อยที่สุด อันดับที่ 4 นิโคลวัตสัน ในลำดับต่อมานั้นก็คือนิโคลวัตสัน คุณแม่ของกัมบอลกับอนาอิส และภรรยาสุดที่รักของริชาร์ดวัตสันนั่นเอง โดยเธอนั้นก็เป็นคุณแม่ที่จัดการสิ่งต่างๆ ในบ้านได้เป็นอย่างดี แต่ในบางมุมเธอก็มีด้านที่น่ากลัวและค่อนข้างประหลาดในตอนที่เธอโกรธ เช่นในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 38 ชื่อตอนว่า The Egg โดยนิโคลได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและใช้คูปองส่วนลดทั้งหมดที่เธอมีเพื่อลดราคา จนเด็กที่ต่อแถวอยู่ด้านหลังถามแม่ว่าทำไมเธอจ่ายค่าของด้วยหนังสือพิมพ์ แม่ของเด็กคนนั้นจึงพูดว่า เธออาจจะไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอ ซึ่งนิโคก็ได้ยินทั้งหมดแต่เธอก็ไม่ได้โกรธอะไรอีกทั้งยังเข้าหาสองแม่ลูกด้วยความอัธยาศัยดีและกล่าวชมเด็กคนนี้ว่าฉลาดมากและลูกสาวของเธอก็ฉลาดเหมือนกันแต่แม่ของเด็กนั้นก็ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อนิโคจึงชวนพวกเขามาหาข้าวเที่ยงกินที่บ้านแต่เมื่อมาถึงแม่ของเด็กก็เหมือนจะพยายามดูถูกครอบครัววัตเตอร์สันนิโคจึงพยายามทำให้ครอบครัวของเธอ perfect ที่สุดแต่ริชาร์ดก็ทำมันพังไม่เป็นท่านิโคจึง present ลูกๆของเธอแทนแต่นั่นก็ไม่ได้สร้างความประทับใจเท่าไหร่และแล้วก็ถึงจุดแตกหักที่แม่ของบิลลี่พูดทับถมและว่าครอบครัวของเธอรวมทั้งตัวเธออย่างเสียหายจนเธอโกรธมากและกลายร่างเป็นปีศาจตัวสีแดงที่มีหัวเป็นแพะและพยายามจะจับแม่ของบิลลี่กินซึ่งนั่นก็คือร่างที่แท้จริงของเธอเรียกได้ว่าแปลกประหลาดมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 กัมบอลวัตเตอร์สันต่อมาในลำดับที่ 3 นั้นก็คือกัมบอลวัตเตอร์สันลูกชายคนโตของครอบครัววัตเตอร์สันนั่นเองโดยเราได้เคยทำความรู้จักกับเขาไปบ้างแล้วในก่อนหน้านี้แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเขาเองก็มีบุคลิกแปลกๆแฝงอยู่อีกเช่นกันเช่นในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 17 ชื่อตอนว่า The Bumpkin โดยเรื่องราวเริ่มต้นที่ริชาร์ดกำลังขับรถกลับแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นเพื่อที่จะพาลูกๆของเขาไปโรงเรียนทันใดนั้นเองกัมบอลก็ถามว่าทำไมเราเนี่ยถึงต้องไปโรงเรียนซึ่งริชาร์ดก็ตอบคำถามของเขาแต่กัมบอลก็ยังคงสงสัยและถามไม่หยุดโดยที่ไม่ได้ดูสถานการณ์เฉียดตายรอบข้างตัวเองเลยแม้แต่น้อยจนเมื่อถึงโรงเรียนรถทั้งคันก็เกือบพังแต่กัมบอลก็ไม่ได้สนใจอะไรและยังถามพ่อว่าจะไปโรงเรียนเพื่ออะไรแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอครับเมื่อเข้ามาในโรงเรียนแล้วขณะที่กำลังเล่นกับเพื่อนกัมบอลก็หยุดเล่นและนั่งลงบนกระดานหกก่อนจะบอกเพื่อนว่าให้ช่วยส่งเขาไปสู่อิสรภาพที่ดีโดยการเหยียบกระดานอีกฝั่งและให้ดีดตัวกัมบอลขึ้นไปบนฟ้าและสุดท้ายก็ร่วงลงมาหน้าแปะพื้นแต่กัมบอลก็ยังไม่หยุดความคิดของตัวเองเรียกได้ว่าไม่รู้จะบอกว่าเป็นคนที่สมาธิดีหรือเป็นคนไม่สนโลกกันแน่ อันดับที่ 2 ริชาร์ดวัตเตอร์สัน ต่อมาก็คือริชาร์ดวัตเตอร์สันคุณพ่อกระต่ายผู้อ่อนโยนและน่ารักของครอบครัววัตเตอร์สันนั่นเองแต่ก็เป็นคนที่ไร้สาระและมีความคิดแปลกๆที่ไม่น่าเชื่ออยู่ตลอดเวลาเช่นในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 19 ชื่อตอนว่า The Authority เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการที่คุณย่าของกัมบอลหรือแม่ของริชาร์ดมาเยี่ยมบ้าน และสัมผัสอะไรได้ถึงบางอย่างก่อนที่จะเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเห็นริชาร์ดอาบน้ำอยู่และกำลังจะลื่นล้มแต่แม่ของเขาเนี่ยก็ช่วยไว้ได้ทันพร้อมกับบอกว่านิโคนั้นเป็นแม่ที่ยังไม่ดีคุณย่าจึงจะเข้ามาดูแลคนในบ้านนี้แทนซึ่งเธอก็ได้สอนบทเรียนต่างๆให้คนในบ้านเช่นขับรถไล่ชนกัมบอลเพื่อให้รู้ว่านอกบ้านไม่ปลอดภัยหรือแกล้งใช้มีดหั่นแขนปลอมของตัวเองเพื่อสอนดาวินว่าการใช้มีดนั้นไม่ปลอดภัยอีกทั้งยังทำหน้าต่างห้องอนาอิสระเบิดเพื่อสอนไม่ให้เข้าใกล้หน้าต่างและแล้วก็มาถึงคิวของริชาร์ดลูกชายของเธอซึ่งเขากำลังจะเปิดประตูห้องเก็บของ แต่ก็ไม่กล้าเปิดและเดินออกไป ก่อนที่คุณย่าจะโผล่ออกมาและบอกว่าไม่ให้เข้าใกล้อุปกรณ์ ซึ่งเมื่อเห็นริชาร์ดเธอก็ภูมิใจว่าเธอเนี่ยทำสำเร็จ ตัดภาพมาที่ทุกคนในบ้านกินขนมอย่างหวาดระแวง ว่าจะมีอะไรอันตรายหรือไม่ เรียกได้ว่าถูกล้างสมองกันเลยทีเดียว นิโคที่เห็นแบบนั้นจึงตกใจมาก แต่คุณย่าก็บอกว่าแบบนี้แหละจะทำให้พวกเขาปลอดภัย นิโคจึงเริ่มคิดตามและพบว่าการเลี้ยงลูกดูแลแบบคุณย่าเนี่ยแหละที่เป็นปัญหาทำให้สามีของเธอขาดประสบการณ์ในการใช้ชีวิต และทำตัวเหมือนเด็กตลอดเวลา รวมทั้งใช้ชีวิตแบบไม่มีสติและไม่มีสมองของตัวเองพอรับคำสั่งอย่างเดียวโดยไม่ขัดขืน และผลกระทบก็แสดงออกมาให้เห็นว่าตอนนี้ลูกๆของนิโคก็กลายเป็นทำอะไรไม่ได้ แม้แต่เปิดประตู ความแปลกและผิดปกติของริชาร์ดเริ่มมาจากวิธีการเลี้ยงดูแบบผิดๆของแม่เขาทำให้ปัจจุบันเขาใช้ชีวิตตัวคนเดียวไม่เป็นนั่นเอง อันดับที่ 1 ดาวินวัตเตอร์สัน และแล้วก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 อย่างดาวินวัตเตอร์สันนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแค่ปลาทองที่กัมบอลเลี้ยงไว้เท่านั้น แต่วันดีคืนดีเขาก็มีขางอกออกมาและพูดได้ จึงกลายมาเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งในครอบครัววัตเตอร์สัน และความแปลกประหลาดของเขานั้นก็คือการถือกำเนิดของตัวเขาเอง ในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 20 ชื่อตอนว่า The Origin เขานั้นเป็นปลาทองที่กัมบอลเลี้ยงไว้ ซึ่งเขาก็ได้หายไปจากบ้านของกัมบอลและไปโผล่ที่ทะเล กัมบอลเสียใจมากที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยหายไป แต่เขาเชื่อมั่นและรู้สึกได้ว่าดาวินนั้นจะต้องกลับมาหาเขา ทันใดนั้นเอง ดาวินก็เริ่มใช้ครีบที่กลายเป็นแขนเดินทางมาโดยการคลานไปเรื่อยๆเพื่อกลับมาหากัมบอลวันแล้ววันเล่าจนเขาเนี่ยเริ่มหมดเรี่ยวแรง และสภาพใกล้จะตาย จนเห็นภาพหลอนก้อนหินเป็นกัมบอลและสลบไปทันใดนั้นเองกัมบอลก็รู้สึกอะไรบางอย่าง และเชื่อมจิตใจหาดาวินได้ และเขาก็มีขางอกออกมา ก่อนจะค่อยๆฝึกเดิน และเดินทางกลับมายังเมืองที่กัมบอลอยู่ได้สำเร็จ และก็จบกันไปแล้วกับ 5 อันดับตัวละครที่แปลกที่สุดในครอบครัววัตสันอ่ะไหนใครคิดว่าตัวไหนแปลกที่สุดบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยพร้อมเหตุผลนะครับสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไป